สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะปาจะมาพูดถึง Mammillari humboldtii นะคะ Capitosa หรือว่าแมมลูกกอล์ฟนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเขากำลังออกดอกพอดีปาก็เลยเออคิดว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นกอล์ฟนิ้วเล็กนะคะ ลักษณะกอก็จะเป็นเล็กๆประมาณนี้นะคะ มีหน่อรอบๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นไซส์ประมาณแปดนิ้วนะคะ ซึ่งดอกก็จะออกแต่ว่าเล็กๆอ่ะก็จะยังไม่ค่อยออกค่ะ ส่วนในภาพตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Elegant นะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกแบบลูกกอล์ฟยักษ์อะไรเงี้ย คือสังเกตได้เลยว่าหน่อเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่าลักษณะดอกเหมือนกันนี้ปาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นตัวเล็กนะคะ ด้านขวาจะเป็นตัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆดูจากหน่อก็ได้นะคะ ว่าแบบมันต่างกันมากเลยค่ะ ไซส์เล็กเนี่ยหน่อหนึ่งประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แต่ไซส์ใหญ่เนี่ยสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วเลยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นตัว Elegant เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นไม้เพาะเมล็ดค่ะ ลักษณะเขาจะแตกต่างจากไม้ชำหน่อเมื่อกี้นะคะ ปารู้สึกว่าหนามเขาอ่ะจะแข็งกว่านิดนึงนะคะ แต่ก็อัตราการโตก็โตเร็วอยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกค่ะ แล้วก็เรามาพูดถึงเรื่องแดดและน้ำกันบ้างนะคะ แสงแดดนะคะ จริงๆอ่ะเขาชอบแดด ทนแดดนะคะ คือถ้ามีโรงเรือนอ่ะ พรางสแลนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าบางบ้านอาจจะไม่พรางก็ได้ ใครจะเลี้ยงไว้ข้างบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆอ่ะจะออกดอกง่ายกว่าค่ะ ส่วนชั่วโมงแดดนะคะที่ต้องการอ่ะก็คือครึ่งวันเช้าหรือครึ่งวันบ่ายก็ได้ครึ่งไหนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็ทั้งวันค่ะ หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันก็จะดีมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องน้ำค่ะ คือถ้ากระถางเล็กๆอย่างเงี้ยเวลาเราชำหน่อใหม่ๆ ก็จะรดน้ำประมาณสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ลดชุ่มไปเลยลดหรือว่าลดต่อเมื่อดินแห้งก็ได้ ถ้ากระถางใหญ่ห้านิ้วขึ้นไปนะคะ ก็จะลดประมาณสัปดาห์ละครั้ง หรือว่าดินแห้งค่อยลดค่ะ เวลาลดสามารถลดโดนต้นได้เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนกระถางนะคะ ปาขอเน้นกระถางที่มีรูระบายน้ำที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ก็จะดีกว่าค่ะ เรามาพูดถึงข้อควรระวังกันบ้างนะคะ ดินที่ใช้ปลูกแมมกอล์ฟก็ควรจะเป็นดินที่มีการระบายน้ำที่ดีมากๆนะคะ เพื่อป้องกันการเน่านะคะ อาจจะผสมหินภูเขาไฟหรือว่าเพอร์ไลท์มากหน่อยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดการเน่าขึ้นมาเราสังเกตเห็นเงี้ย เราสามารถตัดเฉพาะส่วนที่เน่าออกได้นะคะ ถ้ายังลุกลามไม่เยอะค่ะ หรือว่าถ้าเยอะมากๆก็แนะนำให้เด็ดหน่อออกทั้งกอเลย ตัดแผลออกด้วยนะคะ แล้วก็รอให้แห้งแล้วก็เอาไปชำต่อได้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel ค่ะ ฝาก Facebook Fanpage ของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ